ยวบแกะยวบโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่โอ้ยฝูงหนึ่งเอ้ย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 มากำปานินมากำปานินโอ้ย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 ตาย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  สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ หลังจาก เมื่อวานนะครับ เจอหมายใหม่ เซียนยอเพลินยกยอจนถึงค่ำเลยครับ วันนี้มาที่เดิมแล้วครับ หมายเมื่อวาน แต่จะหมานคือเมื่อวานหรือเปล่าไม่รู้นะครับมาลุ้นกันเอาเองว่าวันนี้เซียนยอจะหมานเหมือนเมื่อวานไหม เมื่อวานก็ได้ผู้ละยี่สิบโลพูดละครับ ยี่สิบโลบางผู้บางคนก็สิบห้าโล ได้หลายครับ อุ้ยอุ้ยโกกตะโกกมาแล้วมาแล้วเซลลี่เกียงหมูมาแล้ว โกกตะโกกหนึ่งตัว ดินแห้งเนี่ยปลาเนี่ย ดินแห้ง มาห้าเซียนวันนี้มาห้าเซียนครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆเซียนยอจะหมานหรือเปล่านะครับ จะหมานเหมือนเมื่อวานหรือเปล่ามาลุ้นกัน วันนี้ก็ประเดิมแล้วครับเซียนลี่เขียงหมู โกกหนึ่งตัว ต้องหักเงียงมันได้แข็ง โอ้ประเดิมแล้วสองตัว สองตัวสองตัวเชลลี่สาลี่เขียงหมู นี่เขียงหมูมาแล้ว เต้นออกเตะ เออเสียดายเท่าไหร่ เดิมแล้วครับ สองตัวสวยๆ เอาละเสียน ตัวใหญ่รัดครับ ตาลัดเสียนรัด วันนี้มาด้วยหนึ่งคนมาเพิ่มห้าเซียนครับวันนี้ ประเดิมแล้วตัวแรกปลาตะโกก โกกหนึ่งตัว จู่ถึงหลายตัวนะ ทางเข้าทางเดิมเมื่อวานนี้ สามตัวทีเดียวเลย เส้นเบียบมาแล้วเส้นเบียบมาแล้ว มาแล้วเส้นเบียบได้แล้ว ค้างแดงตัวเมื่อวานบ่ คนละตัวเด้ เออ มาแล้วเส้นเบียบ ติดใจเมื่อวานครับมาซ้ำอีกมือหนึ่ง สามตัวปลานิลเสียนตัวใหญ่หลักครับ สามตัว
พอบาท ก็หาบาทบาท
ตัวนี้เซียนจรัสมาครับกับเซียนมีเตี้ยเตี้ย นั่นนั่นนี่เขียงหมูไหม้แล้วสองตัวสองตัวอ๊บเอ้ยเอ้ยตัวสวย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 บ่น้อยเด้อป่าบ่น้อยเด้อ บ่น้อยเด้อครับ ตัวงามอยู่เด้อสองตัว เฮ้ย เซียนลี่เขียงหมูหมานคือเก่าครับวันใหม่แต่หมานคือเก่า <laughs> ประเดิมมือที่สองแล้วครับหลายตัวแล้ว เมื่อวานมาพ่อ หวังป่าตอนค่ำๆทางนี้ก็โดนแล้วครับ ยาย เซียนจลัด ตาจลัด <laughs> พ่อใหญ่หลัด <laughs> เกี่ยวแต่ยืน <laughs>
เรียนระดับเป็นเจริญ
หมานนี่มากับเขาใหม่ๆมามือแรกหมานเลย สองตัวทีเดียว เกือบออกเนาะมันยกเล่นๆอยู่ไร
รุ่น
ถึกป่าอยู่ที่ง่ายไปฟังน้ำโตขึ้นอยู่เนาะ เจลลี่เขียงหมูนี่พอมาเปลี่ยนได้เจลลี่เขียงหมูนี่ หนึ่งตัว เอ้าตักมาได้หลุดซะ ขับไปขับมาเอ้ย
ว้า
จลัดเอาแล้วมาฝูงหนึ่งฝูงใหญ่ตัวใหญ่ฝูงใหญ่ตัวใหญ่เออ เทละสองเทละสามเลยป่ะเนี่ย
เออเรียนยาวก็ได้
ตั้ง เอาแล้วเอาแล้วพยายหลัดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแล้ว
เออ งาม
เอาแล้วถูกติดต่อกันเลยโอ้ยตัวงามทั้งตัวตัวใหญ่ทั้งตัว
วัน วันหนัง
โอ้
ยายพาพ่อไปอีกแน่ใช่ไหม
มานมานมานตัวสวยๆไซส์สวยๆ
ไปประกันนั่นมาไปยังไม่หลัดนี้ล่ะ มันยังเอาเดี๋ยว ตัดนั่นนั่นเหรอ เนี่ย มันแค่มันแค่นั้นละนั่นก็เรียกเขา
เป็นเบียบกันตักครับสองตัวเตะ ตัว
มาไปตรงนู้นมันมาแบบเขาให้เขาลงนั่นนะ
เบียดเบียบ ยังหมานอยู่เหมือนเดิม ไปลัดเอาอีกแล้วครับทีแล้วครับ ติดต่อกัน เป็นเบียบเอาแล้วครับ
เนี่ย
หนึ่งตัว
จะบอกข้าวสองนะ
เก็บไปเรื่อยๆมีเวลาเร็วมีเวลาหลายครับมือนี่ครับ
เอ้าเบา
พอมาแต่เช้าเลยมาหมายเดียวหมายแรกเลย อ่าเอียงดิ้นเอียงดิ้น มันเป็นป่าหรือลักษณะเนี่ยเออป่าลีซ้ำอ่ะนึกว่าจะแย่เว้ย <laughs> โอ้เซนลี่เคียงหมูตายอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs>
ว่าแบบนี้
นี่รัดเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ นี่รัด
เปล่าบาดเจ็บ
โอ้ หลายตัว บาทละสองบาทละสามตลอดเลยครับมัน
ไม่ใช่รักที่ตาออกมา
นี่รัดอ่ะ
สวยมากเลย
โอ้ หลายตัวหลายตัวจูกับหมาคือก็แล้วครับ ทั้งคุณก็ได้ คือคือก็ ยาวไปยาวไปเก็บไปเรื่อยๆ
ยายนอกจะมาว่าเดี๋ยวจะ
ยังก็ถือมาเรื่อยๆเนาะ ถืออีกแล้วครับเช่นจูถืออีกแล้ว
ชักหัวหนังเนี่ยเตี้ย เฝ้า
สองตัว คุณพญาลัดด้วยคุณนะ เสียนพญาลัดก็ถืออีกแล้วครับ บาทละสองบาทละสามนี่ก็เซียนลี่ครับหันซ้ายหันขวาครับตอนนี้ตากล้องตาลายแล้วครับ <laughs> ที่ไทยมาได้ดี <laughs> เอาอีกแล้วครับเซียนลี่เขียงหมูตักอีกแล้ว ตักอีกแล้วครับตักอีกแล้ว โอ้ โอ้เต้นออกไป อ่ะถืออีกแล้วถืออีกแล้ว สองตัวแล้วคุณนะเที่ยวเดียว นี่หลัดถือตลอดครับเทละสองเทละสามบาทละตัวมาเรื่อยๆครับ โอ้ออกอีกแล้ว
เข้าออก เกาะเลย
นั่น เหลือไว้หนึ่งตัว ออกไปบักเงี้ยนึง นี่หลัด ตักเรื่อยๆ อ่ะนี่หลัดได้อีกแล้ว ถืออีกแล้ว
ถือครับลุง
ปลาปลาเนาะ
โอ้ปลามาแล้ว หนึ่งตัว เก็บไปพ่อใหญ่หลัดเก็บไป มา มาเทื่อแรกของปีมันบ่ปีนี่ กำลังมาบ่เนี่ย
อืม
หมานเลย
มีเวลาได้มาลำเพิ่น
เออ มาแล้วก็หมานเลยได้ตักเอาตักเอาละมือเนี่ย มีเวลาหลายเยอะมือเนี่ยมาแต่เช้ามาพ่อหมายเลย พ่อหมายไว้แต่เมื่อวานแล้ว มันนี่ก็วัดดวงไปเรื่อยๆฮอดค่ำพุ่นละ แป๊บเดียวได้หลายตัวตัวใหญ่ก็ได้แล้วเนาะ ตัวงาม ต่อไปรุ่นต่อไป ถึงปลาถึงปลาถึงปลาอุ้ยกี่ตัวสองตัวสองตัวสองตัวมาแล้วมาแล้วครับพยาลัดเอาอีกแล้วครับตักอีกแล้ว สองตัว ใส่สวยๆปลานิลใส่สวยๆ มี เอฟ ซี หลายคนสงสัยว่าปลาถึกดีๆใส่เหยื่อล่อบ่ใส่อาหารล่อบ่บ่มีนะครับอันนี้หมายธรรมชาติ <laughs> แล้วก็ยกแบบธรรมชาติยกแบบวัดดวงครับ การยกยอคือคือการวัดดวงเสี่ยงดวงยกไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าปลาจะมาเมื่อไหร่นะครับไม่เหมือนแห แหนี่เลือกจุดวางได้ ยอนี่เต็มที่ก็เลือกที่วางถูกไม่ถูกก็วัดดวงเอาครับ เป็นวิถีชีวิตบ้านๆแล้วครับหากิน แบบธรรมชาติเลยครับ หมายกับหมายธรรมชาติ เอาละลี่เขียงหมูเอาละครับลี่เขียงหมูเอาอีกแล้วครับ อ่าตะเพียนเต้นสูงเลยกระโดดสูงเลย ลี่เขียงหมูตักกะตะเพียนหนึ่งตัวเก็บไปเก็บไปเอาพี่หลัดเอาอีกละ หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม เพลินๆครับวันนี้เพลินๆสบายๆชิวๆสำหรับเซียนยอ <laughs> สบายๆ เนี่ย เซียนจู้ก็จับเพื่อนเซียนจู้ก็ตักปลา
บ่ได้แล้วต้อง ต้องบอกว่าเอาเอาอีกแล้วค่ะไปว่าจะเดินอีกกันให้มันเรียกมือเดียวเลยสิบห้าให้ ขาลากจะลาก
นั่นก็สองตัวนั่นเซียนจู้
ตู้เลยสองตู้
ใต้เป็นสั้นได้บ่รู้
ฮะ
เป็นสะพานใต้บ่รู้หยัง
สะพานมันก็โวไปมันก็เลิกแล้วเชียงคออยู่
โหมันเป็นโวจ้ะ
เออมันมันมันเป็นช่องให้ช่องสะพานน่ะละ
ฟังคุณเป็นไดบ้างพี่
จังหวะลังพูดขึ้นขึ้นอายว่าก็ได้นะ
โอ้เป็นห้วยจ้ะ
ถึงกระทะถึงกระทะ
เอ้ยยุบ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  ยุบยุบเอาเก็บบาทละตัวมาอีกแล้วครับตัวหนึ่งก็โอเคแล้วไปถูกเรื่อยๆครับ
มาแล้ว
เพลินทั้งวันมาแล้วครับมาแล้วปลานิล ปลานิล ถ่ายแบบเลี้ยวๆนะครับถ่ายแบบสดๆเลยบรรยากาศเอ้ามาแล้วตะเพียน
เป็น
กระมังกระมัง
สอง
โอ้นิน
สาม
นินสอง กระมังหนึ่ง เอ้ย นินสองกระมังหนึ่งครับ สามแต้ม สามแต้มตอนนี้โดนทุกบาทนะครับเซียนยอโดนทุกบาท บาทไม่ใช่สตางค์นะครับ โดนทุกรอบ <laughs> บอกโดนทุกบาทนี่ไม่ใช่ว่าเงินบาทนะครับ โดนทุกบาทนี่คือโดนทุกรอบ สามตัว เกาะถึก
เกาะคือปลา
ถึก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 มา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 สอง
สอง
สามสี่ตัว
สี่ห้า
สี่ตัวเออสี่ตัวครับบาทนี้สี่ตัว สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวมาแล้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 ว
ปลาสักนะครับเด้อน่ะจะไปว่าปลาเลี้ยงในบ่อนะครับเด้อเนี่ย
ป่าไม้ธรรมชาติบ่เป็นป่าบ่ บ่ให้อาหารนะครับบ่ได้ล่อ นี่แหละก็เรียกว่าความ สนุกความเพลิดเพลินของเซียนยอ คือการได้ลุ่น ตามวิถีธรรมชาตินี่แหละครับ
ปลาสักเด้อนี่เด้อปลาสักเด้อสินนั่นนี่
เวลามันถือทางถือจุดกับแบบนี้เลยครับ ที่ถือยังหลายเป็นตาม้วนตาสนุก
แม่เป็นสี่ตัวเลย
นอนนอนต้องฝันเห็นพุ่นเลยครับ <laughs> ฝันน้ำพุ่นละ <laughs> ดึกดักดึกดัก มีไหมมีไหมมีมาอีกแล้วครับสองตัว สามตัว
สาม
สามตัวครับสามตัวสามตัวสามตัวมาแล้วสามตัว สามตัวไซส์สวยๆ สามตัวไซส์สวยๆครับปลานิลทั้งนั้น
ปลาห้วยแล้ว
ดึกดึกยังดึกดึกยังดึกดึกยัง
ถึงแล้ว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 
ดึกหนึ่งสองสาม สามตัวครับสามตัวเอาโดนทุกบาทบาทละสาม เฮ้ย มานมานมานสามตัว ปลานิลทั้งนั้น
ถือทุกบาทเลยล่ะเอ้ย
เรื่องป่าเลื่อนในนั่นเขาดูนะ
ไหน
เลื่อนในนั่นเขา
โอ้ ต้อง
ดูบาทนี้เป็นยังไง ดึกดักดึกดักหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัวสองตัว สามตัว บาทนี้ก็สามคือกันครับพุ่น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  สามตัวสามตัว ตัวหนึ่งห้อยอยู่ข้างนอก อยู่ในยอสองตัว ตัวโบน้อยเด้ป่า งามด้วย
ตัวนั้นมันลงมาพระ
ขาเหงือก
ลงมา
ขาเหงือก มาแล้วสามตัว
ลงมาสักที
โดนทุกบาท
ถึงแล้วพระถึงแล้ว
มามาแล้วยึกยัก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 
น่าว่าถึงอยู่ล่ะ
ยึกยักอึ๊บหนึ่งตัว มาหนึ่งตัวก็ยังดีครับโดนทุกบาทบาทนี้มาหนึ่งตัว
ถึงอยู่แล้ววะ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว อัน
ถึงแล้ว
ดินแห้งแท้ดินแห้งแท้ยวบแท้ยวบโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่โอ้ยฝูงหนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากำปานินมากำปานินอุ้ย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 ตาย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 
สาม สี่ห้าหก เจ็ดแป สอง สามสี่ สิบห้า
โอ้นับไม่ไหวนับไม่ไหวดูดิครับตัวใหญ่ก็มีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยดูดูดู ปลาธรรมชาติไม่อยากจะเชื่อเลยครับเยอะจริงๆเยอะจริงๆอุ้ยอุ้ยเอาเอาตักทันไหมตักทันไหม นี่หลักหมานครับมันครับ บาทเดียวสองโล บาทเดียวสองโลครับเพราะว่าตัวละโลมันมีอยู่ในนี่อยู่แล้ว <laughs> โอ้ โอ้ตักเพลินวันนี้ตักเพลิน ตักเพลินหกโตตัวละโลตัวหนึง
จุเอ้ยจุเอ้ย
สองโลบาทเนี่ยสองโลกว่า
จุเอ้ยกระทะกระทะโอ้ยอยู่
หนึ่งตัวอยู่มุม
อยู่มุมมันเนาะ
มุมมุมตัวหนึ่ง
อยู่มุมดินแห้งเนาะ
หนึ่งตัว
อยู่มุมมันเว้ย
ตัวหนึ่งตัว
กำลังจะมาเขาที่เนี่ย
เฮ้ยยุบยุบยังยุบยุบยัง ยุบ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 เอ้ยเอ้ยมากี่ตัวมากี่ตัว อึ๊บสองตัว มาอีกแล้วครับสองตัวสองตัว ตัวสองตัว ได้เตี้ยถือกันแล้วครับเสียนไม้ทำมือนี่มา หมานละ ได้จับหลายตัวแล้ว
โอ้ลองนี้มันลึก ลองนี้มันลึกละ มองเนี้ยมันลึก สูงก็สูงเยอะนี่ ผมค่อยๆวางเนาะแบ่งซะละค่อยๆวางเนาะหันหาวิธีการ
ได้เตี้ย หุ่น บาทเดียวหลายตัว
เกินไปที่ไม่ต้องข้ามแล้วนี่ข้ามมาแบบนั้นแล้วก็อย่าข้ามเอาหา